สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้คุณตาเจพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเหมือนเดิมนะคะเอวันนี้คุณตาเจพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอยเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้คุณตาเจพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการกักน้ําไว้ได้การกักน้ําไว้ได้เป็นยังไงเอย การทดลองนี้เป็นการทดลองเกี่ยวกับอากาศนะคะเด็กๆอุปกรณ์ของเราวันนี้เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ไง่ายๆในบ้านเราเลยค่ะเด็กๆอาจจะมีอยู่ในบ้านอ่ะอยางแรกน้ำเปล่าค่ะอย่างที่2แก้วน้ําแก้วน้ําก็จะมีรูปทรงสูงแล้วก็เตี้ยเด็กๆสามารถใช้ได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ 3. ก็จะเป็นกระดาษค่ะเด็กๆอาจจะใช้กระดาษ ่อหรือกระดาษแข็งก็ได้ค่ะตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม่าให้ใหญ่กว่าปาแก้วค่ะต่อไป C ก็จะเป็นกระมังค่ะกละมังนี้เด็กๆจะไว้ใช้ลองเพื่อไม่ให้น้ำหกนะคะอุปกรณ์เรามีแค่นี้เรามาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะการทดลองของเราการกัดน้ำไม่ได้ยัดอันดับแรกคุณตาจัด ้ายแก้วรูปทรงสูงก่อนนะคะแล้วกุ้ตะก็จะเทน้ำลงไปในแก้วค่ะเทลงไปเกือบจะเต็มแก้วเลยนะคะเด็กๆจากนั้นเด็กๆนำกระดาษยกแก้วขึ้นมา มานำกระดาษที่เด็กๆตัดไว้มาปิดบนปากแก้วนะคะแล้วใช้มือปิดลงไปด้านบนปากแก้วค่ะจากนั้นเด็กๆพอปิดลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่อยๆคว่ำแก้วค่ะคว่ำไปนะคะฮ่าูซิจะเป็นยังไง แล้วเด็กๆค่อยๆปล่อยมือด้านล่างค่ะเด็กๆดูสิกักน้าไม่ได้จริงไหมอาทยังไงกระดาษทําไมกักน้ําไม่ได้เพราะอะไรเอ่ยอาเดี๋ยวเรามาทดลองแก้วอีกใบหนึ่งกันดีกว่าว่าทําไมเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะว่าเพราะทําไมทําไมกักน้ําไม่ได้ แก้วอีกใบหนึ่งจะกัดน้ําไว้ได้ไหมเด็กๆมาดูกันนะคะมาช่วยพี่ัศสรุปกันนะคะเหมือนเดิมค่ะเด็กๆเทน้ำใส่ที่แก้วเกิดจะเต็มเลยค่ะาจากนั้นยกแก้วขึ้นมาใช้กระดาษที่เราตัดปิดลงไปบนปากแก้วนะคะ แล้วใช้มือปิดค่ะใช้มือปิดจากนั้นเด็กๆปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆค่อยๆค,คว่ำแก้วลงมาค่ะด้านล่างค่ะ <ๆ S 1> จากนั้นเด็กๆค่อยๆปล่อยมือด้านล่างเยเด็กๆ,ๆเป็นยังไงเอ่ยเห็นไหมตักน้ําไม่ได้ค่ะเด็กๆดู าการทดลองนี้สรุปว่า,าโดยรอบเรามีอากาศใช่ไหมคะอากาศจะทำให้ดันกระดาษดันกระดาษให้ดันกระดาษให้น้ำไม่หกได้ค่ะในแก้วมีอากาศน้อยกว่าข้างนอกทำให้ไม่ทาให้ในแก้วมีอากาศน้อยกว่าข้างนอกทำให้ น้ำไม่หกได้แต่ถ้ามีอากาศเข้าไปในแก้วถ้ามีอากาศเข้าไปในแก้วก็จะทำะมีอากาศแทรกเข้าไปก็จะทำให้น้ำหกได้อย่างนี้ค่ะเด็กๆการทดลองวันนี้จบเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆสามารถไปทดลองกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะคะสวัสดีค่ะ ่».จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมการทดลองนะคะต่อมาเราจะมาทำบันทึกกิจกรรมการทดลองให้เด็กวาดรูปการทดลองกับหนักกักน้ำไว้ได้นะคะลงในกระดาษ A4 นะคะคุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะเมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามน,นะคะเด็กๆคนไหนที่ลองทำกิจกรรม การกักน้ำไว้ได้แล้วก็อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับการทดลองในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ